โอเคนะครับ สวัสดีครับนะทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมนะครับ ในช่องคนชอบตกปลาฟิชชิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาออกหมายกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูหมายครับ นี่ครับ เป็นหมายคลองยาวนะครับ นี่ คลองยาวนะครับ หมายนี้ โอเคนะครับ เรามา ลุ้นดูนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวครับวันนี้ นี่ครับ ส่วนเหยื่อผมใช้วันนี้ครับนี่เป็น Hunter BR ครับ สีน้ำเงินไม่ใช่สีเขียวครับ นี่ โอเคนะครับ เรามาลุ้นดูนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวไหมวันนี้ ติดไม้อีกแล้วใบติด พลาสติก ดูจากสภาพไม้ สภาพน้ำเนี่ย น่าจะโดนครับ น่าจะมีตัว กันแล้วครับ นี่ เอา หลุดครับ โอ้ หลุด โอ้โห ไซส์น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอใช้ได้อยู่เมื่อกี้ ลองตีมาครับลองตี โอ้ อุปสรรคเยอะนะครับ นู่น เอา สวยแล้ว สวยแล้ว เอา สวยแล้วทีนี้ โอ้โหปลานีนหมดเลย โอ้ย โอ้ นี่ติดกิ่งไม้ โอ้ กัดเลยครับ โอ้โห กัดสะดุ้งตกใจหมดเลยครับ นี่ ได้ตัวเลยครับ นี่ครับ นี่เอาครีมมาครีมกันครับ ไซส์น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ไซส์ โอ้โห โอ้โห ดิ้นอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ประมาณ4 ขีดนะครับ นี่ กัดเหยื่อตัวนี้ครับ Hunter BR นะครับ นี่ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก่อนเลยครับ โอ้ อะไรวะ ตีขึ้นฝั่งเลยครับ แล้วก็ค่อยๆลาก กันเลยครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห อะไร ไม่นะ ติดไม้ครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณ7 ขีดนะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่กัดเหยื่อตัวนี้ครับ นี่ ไซส์ประมาณ น่าจะได้7 ขีดนะครับ นี่ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ ของมันต้องมีนะครับ มีติดตัวไว้ครับ